สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับป๋าต้นกับวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลวันนี้บอลเต็งบอลสเต็ปในประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ ซึ่งทีเด็ดฟุตบอลวันนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็จะเชียร์ตัวไหนกันบ้างเนี่ยสามารถตามไปรับชมรับฟังในคลิปกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับเข้ามาแล้วป๋าต้นก็อยากจะขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าต้นกันด้วยนะครับ และสำหรับผลงานในกลุ่ม วี พี เมื่อวานนะครับต้องขอขอบคุณทางด้านของโทนี่กับขวานซิ่งนะครับที่พาสมาชิกในกลุ่มบวกกันไปนะครับ ทางด้านของโทนี่นะครับแม้ว่าบอลจะน้อยนะครับแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะให้อยู่เต็งไปทางด้านของเชอโรลาโกนะครับที่ต่อไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งเป็นบอลสดนะครับสามารถเอาชนะ มาโดนาโดด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับอันนี้ก็รับประทานไปนะครับส่วนขวามือนะครับเป็นทางด้านจากขวานซิ่งนะครับให้มาทั้งหมดสามตัวมีหลุดเจ๊งไปหนึ่งตัวนะครับแต่ก็มีกำไรให้เห็นนะครับ ตัวแรกนะครับโกยัสอยู่รองไปที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับก็บุกไปเสมอกับอเมริกามิไนโร สองสอง นะครับบอลรองประคองตัวไปนะครับส่วนตัวที่สองนะครับก็เป็นโครินเทียนที่ต่อไปที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับสามารถเอาชนะพาราเนเซ่ ห้าสอง รับประทานนะครับแต่มาพ่ายคู่ของฟาเมงโกนะครับที่ต่อไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับแต่ก็พ่ายกับทางด้านของฟูมิเนเซ่ ศูนย์สอง นะครับตัวนี้ก็แตกพ่ายนะครับแต่ก็ยังมีกำไรให้เห็นนะครับนะครับท่านใดที่ต้องการอยากเข้าร่วมกลุ่มกลุ่มนี้นะครับแอดมาสอบถามกันได้เลยครับที่ ไลน์ แอท ที โอ เอ็น หกแปด นะครับซึ่งมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่ม วี พี นะครับกลุ่มฟรีเนี่ยไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นครับแต่กลุ่ม วี พี เนี่ยมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆนะครับแต่บอกเลยว่าคุ้มนะครับก็ลองทักมาสอบถามกันนะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มวิเคราะห์ที่คู่แรกกันเลยดีกว่า วิเคราะห์ที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างดอร์ทมุนด์กับซังเปาลีนะครับโดยคู่นี้จะทำการเขี่ยบอลกันเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีของเวลาบ้านเรานะครับซึ่งดอร์ทมุนด์เนี่ยนัดนี้ไม่น่ายากนะครับแม้ว่าซังเปาลีเนี่ยจะเพิ่งเก็บชัยในทริปเยือนล่าสุดแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยแกร่งกว่ามากนะครับและได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลด้วยนะครับแถมศักยภาพของผู้เล่นเนี่ยก็เหนือกว่าเยอะนะครับซึ่งฟอร์มของดอร์ทมุนด์เนี่ยเดิมทีก็ดุดันมาตลอดนะครับเพราะว่าเมื่อมองย้อนกลับไปห้านัดหลังสุดของเกมลีกเนี่ยพวกเขาสามารถเก็บคว้าชัยชนะมาได้ทั้งหมดนะครับและก็เป็นการชนะแบบยิงขาดทุกนัดด้วยนะครับแม้ว่าเรทราคานี้จะแพงมากเท่าไหร่ก็จริงนะครับแต่นะครับจากการดูที่เรทราคาพูต่างประเทศที่ได้มีการไหลลงมานะครับตรงนี้บ่งบอกว่าทางด้านของดอร์ทมุนด์มีโอกาสคว้าชัยได้สูงกว่านะครับแล้วก็จากเรทกำแพงที่ได้มีการไหลเพิ่มขึ้นไปนะครับจากลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งควบสองแบบนี้นะครับเชื่อว่าทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยจะสามารถข้ามผ่านเรทกำแพงไปได้นะครับอันนี้จากประสบการณ์ล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้อยู่ต่อรอรับทรัพย์นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างอาราเบสกับเรอัลบายาโดลิดนะครับซึ่งคู่นี้จะทำการเขี่ยบอลกันในเวลาตีสองตรงนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับถึงชื่อชั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผลงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ย่ำแย่พอๆกันนะครับช่วงหลังมานี้เนี่ยแพ้กันมารัวๆนะครับแต่ทีมที่อาการหนักกว่าเนี่ยดูน่าจะเป็นทางด้านของบายาโดลิดนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องไปเยือนด้วยสถิตินอกบ้านที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับแถมยังได้ชื่อว่าเป็นน้องใหม่นะครับวันนี้มองว่าอาราเบสในบ้านเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์นะครับดูแล้วมีโอกาสคว้าสามคะแนนได้สูงกว่าทางด้านของบายาโดลิดนะครับบวกกับเรทราคาครึ่งควบลูกที่วันนี้เปิดมาต่อนะครับค่าน้ำจากตอนแรกจ่ายล้นๆอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับขณะนี้ได้มีการไหลมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้แจ่มทั้งในเรื่องของการเล่นในบ้านและในเรื่องของเสียงเชียร์นะครับบวกกับเรทราคาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้อยู่ต่อรอรับทราบกันได้เลยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของโมนาโกเจอกับลิวนะครับซึ่งคู่นี้จะทำการเขี่ยบอลในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับคู่นี้เนี่ยน่าจะสู้กันสนุกนะครับเพราะว่าเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ชื่อชั้นและศักยภาพทีมก็จัดว่าสูสีกันสุดๆนะครับแน่นอนว่าผลงานการแข่งขันในนัดนี้เนี่ยผลออกได้ทุกหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยจะมีความเด็ดขาดมากกว่ากันนะครับแต่ถ้าต้องให้เลือกสักหนึ่งทีมเนี่ยป๋าต้นก็ยังคงมองว่าโมนาโกเนี่ยน่าวัดกว่านะครับเพราะว่านอกจากได้เฝ้ารังแล้วพวกเขาเนี่ยยังเป็นทีมที่มีเกมรุกค่อนข้างจัดจ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรทราคาครึ่งลูกนะครับที่ราคาพูต่างประเทศจ่ายทางด้านของโมนาโกน้อยกว่าเนี่ยนะครับวันนี้ก็บอกบอกว่าทางด้านของโมนาโกมีสิทธิ์ที่ชนะสูงกว่านะครับบวกกับฟอร์มก็จัดจ้านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างมันลงตัวหมดนะครับสำหรับโมนาโกนะครับจึงขอเลือกอยู่ต่อรอรับทรัพย์นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างลีดยูไนเต็ดกับเชฟยูนะครับซึ่งคู่นี้จะทำการเขี่ยบอลในเวลาตีสองตรงนะครับต้องยอมรับว่าทีมเยือนอย่างเชฟยูเนี่ยดูดีเกินกว่าที่จะไม่มีแต้มกลับออกไปนะครับเพราะว่าผลงานตลอดหกหนท้ายในลีกสามารถคว้าชัยไปแล้วถึงห้านะครับ และผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่าเจ็ดประตูนะครับก็นับว่าเป็นช่วงที่พวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับประกอบกับเจ้าบ้านอย่างลีดเนี่ยฟอร์มช่วงหลังหนักไปทางเสมอนะครับหลังจากจบเจ้าสองนัดซ้อนและขุมกำลังตัวตึงอย่างอีธานแอมปาดูกับอีเลียกูเยฟเนี่ยก็ยังเจ็บและอยู่ช่วยทีมไม่ได้นะครับถือว่าค่อนข้างกระทบกับแท็กติกและแนวทางการเล่นอยู่พอสมควรนะครับครั้นจะฝากความหวังและเงินในกระเป๋าไปกับพวกเขาเนี่ยจากทรงนี้เนี่ยอาจจะลุ้นกันตัวโก่งเลยนะครับเนื่องด้วยแนวรับที่พร้อมรั่วอยู่ตลอดฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจอยู่บอลรองประคองตัวไปทางด้านของเชฟยูนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของโคเปนเฮเกนเจอกับเวเจลนะครับซึ่งเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเกนเนี่ยผลงานพวกเขาเป็นทีมรองจากฝูงของตารางนะครับที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเกมเหย้าที่แข็งแกร่งมากๆนะครับเพราะว่ายังไม่แพ้ใครเลย เกมวันนี้เตรียมเปิดรังรอรับการเยือนของเวเจลนะครับซึ่งก็เป็นทีมที่มีผลงานนอกบ้านที่เลวร้ายนะครับเพราะว่าลงแข่งไปห้านัดในฤดูกาลนี้เนี่ยแพ้รวดทั้งห้านัดนะครับโดยเรทราคาวันนี้เปิดมาทางด้านของเจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อที่เรทราคาสองลูกเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากราคาที่เปิดมานะครับไม่ว่าจะเป็นราคาพูที่ได้มีการจ่ายน้อยกว่านะครับหรือว่าราคาในแคปที่ได้มีการไหลลงมาของค่าน้ำนะครับเรทราคาแบบนี้กับฟอร์มแบบนี้แนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าโคเปนเฮเกนเนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านแล้วก็มีผลงานในรังที่โหดมากๆนะครับแถมผู้มาเยือนก็เป็นทีมบ๊วยของตารางที่ผลงานนอกบ้านเนี่ยเลวร้ายจัดนะครับมันนี้มองง่ายๆก็รู้ว่าโคเปนเฮเกนนั้นเหนือกว่าเยอะนะครับก็น่าจะเดินหน้าถล่มทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างเบลเจลได้แบบสบายๆนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่สุดท้ายนะครับก็เป็นคู่ในศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเชลบอนกับวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับซึ่งเจ้าถิ่นอย่างเชลบอนเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกเนี่ยเสมอสองและแพ้สามนะครับโดยเกมนัดล่าสุดในลีกก็บุกไปแพ้กับทางด้านของแชมร็อกโรเวอร์มาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูสองนะครับส่วนทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้สามครับโดยเกมนัดล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านเสมอกับด็อกเฮด้ายูไนเต็ดมาแบบไร้สกอร์ศูนย์ศูนย์นะครับราคาเปิดไม่ทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างเชลบอนเป็นทีมต่อที่เรทราคาครึ่งลูกนะครับแต่ขณะนี้ได้มีการไหลเพิ่มขึ้นไปเป็นราคาครึ่งควบลูกนะครับแม้ว่าจะไร้ชัยในลีกติดต่อกันมาห้าเกมแล้วสำหรับเจ้าถิ่นอย่างเชลบอนนะครับแต่เกมนี้เนี่ยพวกเขาจะได้ลงเล่นในถิ่นของตัวเองรับการเยือนของวอเตอร์ฟอร์ดนะครับที่แพ้มาถึงสองนัดจากสามเกมท้ายวันนี้นะครับจากเรทราคาที่ได้มีการไหลเพิ่มขึ้นไปแบบนี้นะครับแนะนำให้เชียร์ไปด้านของเจ้าถิ่นอย่างเชลบอนนะครับแต่ราคาครึ่งควบลูกนะครับต้องไปลุ้นกันทีว่าจะได้กินครึ่งหรือกินเต็มเท่านั้นเองนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สรุปท้ายคลิปนะครับคู่แรกคู่ของดอร์ทมุนด์เจอกับซังเปาลีนะครับคู่นี้ควรให้อยู่ต่อไปที่ดอร์ทมุนด์นะครับคู่สองคู่ของอาราเบสเจอกับเรอัลบายาโดลิดนะครับคู่นี้ควรให้อยู่ต่อไปที่อาราเบสคู่สามคู่ของโมนาโกเจอกับลิวนะครับคู่นี้ควรให้อยู่ต่อไปที่ลิวคู่สี่คู่ของลีดยูไนเต็ดเจอกับเชฟยูนะครับคู่นี้ควรให้อยู่รองไปที่เชฟยูส่วนคู่ที่ห้าคู่ของโคเปนเฮเกนเจอกับเวเจลคู่นี้เห็นควรให้อยู่ต่อที่โคเปนเฮเกนคู่ที่หกคู่สุดท้ายคู่ของเชลบอนเจอกับวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ควรให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่เชลบอนนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นหากชอบคู่ไหนก็จัดเป็นหากชอบคู่ไหนก็จัดคู่นั้นนะครับแต่ถ้าหากไม่ชอบเลยสวนกันก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ป๋าต้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ